ได้ที่เท่าไหร่
พบกับเรานะคะในช่อง
ยังก็ยังไม่ประกาศ ประกาศเย็นนี้
ชาเอ้ยครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่งานกฐินนะคะ
ไอ้สด ช้างหล่อช้างหล่อ
นี่นะคะ
เก็บภาพ สวยๆก่อน
พ่อหนุ่มหน้าลายทั้งหลายนะคะ
หน้าลายหนุ่มหน้ามนหนุ่มหน้าราย
พญาช้างพลายนะคะ
นี่นะคะ พี่ขวัญนะคะ
งามสวยๆอลังการนะคะ
แล้วทำไมไม่จัดกะเพราล่ะ
อะไรนะ
นี่ล่ะ
อ๋อทองคำไม่ได้จัดทองคำใส่ชุด ทองคำเขาให้ใส่ชุดจ้าไม่ได้ให้จัดลาย
นี่นะคะ อยู่ในศูนย์โคชศึกษานะคะ โรงเรียนเราก็มาร่วมงานนะคะ เป็น ตัวประกอบนักแสดง พี่แพรไม่ได้ทำอะไรนะคะ มาถ่ายคลิป นี่นะคะ มีทั้งช้างน้อยช้างใหญ่นะคะ อันก็เป็นนางรำกับกองยาวนะคะ โอ้โห
ข้างหนึ่งค่ะ อ่าดินกำลัง แต่งอยู่
มืดตึ๊บเลย แสงจ้านะคะ
พายป๋องงามมากครับผมงามมากครับพายป๋อง ครับ
เป็นงานกฐินช้างใหญ่นะคะ
โทษค่ะ
ค่ะ
อุ้ยโทษครับโทษครับ
ป้า ดีนะที่ช้างไม่ยืนข้างนู่นน่ะ
โอ้มาแล้วค่ะพ่อเสก
พอเสกมาแล้วนะคะ ป้ารู้ไหมทำไมถึงบอกว่าดีแล้วไม่ไม่ยืนข้างนู่นนะ
ทำไมเหรอ
แสงแยงตา
โอ้แสงแยงตา <laughs> โอ้แฟนบอกว่าแสงแยงตา
แยงตาไม่พอ กล้องมาเบลอด้วย
ผลการประกวด นานออกจังลุ้นนานแล้วเห็นนาบอกว่าจะประกาศที่ลานแสดงใช่ไหม แฟน
ไม่ทราบเหมือนกัน ขนาดอยู่โรงเรียนใกล้ๆยังไม่รู้เลยว่างานอะไร
อ๋อ
นางยังงงอยู่เลยว่า ครู
ยังไม่รู้เหรอ
ครูเขาให้แต่งชุดนักนักแสดงทำไม
อ้าว
ยังไม่รู้เลยว่างานงานเขาจัด วันนี้มีหลายเชือกมากเลยนะคะนี่
ดูเสื้อค่ะเสื้อ ทำไม เพิ่งก็เอาเพิ่งใช้ครับน้องนาวจ้ะ เน่เน่ เสื้อสอง <laughs> คุณครูกับพันเลยังไม่ได้ยังไม่ได้เสื้อนะคะ
<laughs> ไม่ได้เสื้อ
อย่าช้างพลายหล่อๆนะคะ
ก็ให้ภาพบรรยายไปนะคะ
ไม่ได้ใช่ไหม ตรงนี้ได้
เออตรง ป้าหลบให้เขาหน่อยวะ
น้องแพนไลฟ์ช่องอะไรคะน้องแพนไลฟ์ช่องอะไรลูก
ถ่ายคลิปค่ะ
อ๋อน้องแพนถ่ายคลิปค่ะเพราะว่าโทรศัพท์แบตเหลือน้อยค่ะ อาคุณตากับคอนเลนบอกว่าพวก คนรอค่ะคนรอ เขายังหาเสื้อให้ค่ะ จะถ่ายเพจด้วยนะคะแม่แม่ ขออนุญาตถ่ายเพจด้วยนะคะ ฝากติดตามชมเพจ
แต่ของแม่ไลฟ์อยู่
ให้ด้วยนะคะเพจชื่อว่าพายทองเงินนะคะเพจนะคะ ค่ะช่องพายทองคำพายทองเงินนะคะสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจพายทองเงินทุกท่านนะคะ ชมหนุ่มหล่อค่ะหนุ่มหล่อ
ก็มีคนที่แต่งชุดชาวกวยด้วยนะคะ
หล่อนะคะ วันนี้มีทั้งแต่งหน้าแล้วก็ใส่ชุดนะคะ ทำก็จะแต่ง แต่งหน้าแบบประจำตัวนะคะ โอ้อะไรคะนี่โอ้หันมาหน่อยหันมาใหม่หน่อย <laughs>
นี่นะคะ ตรงข้างหน้านี้จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ จะเป็นศูนย์กลาง
โอ้ทองคำค่ะดูทองคำตะมุตะมิมากค่ะ ทองคำ
วันนี้ก็มีแขกมาเยอะเลยนะคะนี่ มีทั้งช่างตากล้องนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยว ก็เงียงตา
สวัสดีคุณจันทีค่ะ ขออภัยนะคะแม่แม่ขออนุญาตถ่ายอ่าลงเพจด้วยนะคะแม่แม่ฝากติดตามชมเพจด้วยนะคะ ตอนนี้ยอด sub ก็อยู่ที่สามพันสามพันคนแล้วนะคะก็รุ้นให้ถึงห้าพันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพจที่ว่า
ผู้จัดการบ้านไหนนะ
ช่องพลายทองเงินนะคะ เพจพลายทองเงินนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ผู้จัดการก็มาหลายบ้านมากเลยนะคะนี่
ขอมาชมด้วยค่ะชัดมากขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอียค่ะช่องพลายทองคำประเทศไทยชัดงดงามเชื่อค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชัยวันค่ะรอทุกเชือกเลยจ้า ขอบคุณค่ะรอรอเวลาค่ะ
สนุกอยู่เชือกเดียวอ่ะป้า
อะไรนะ
สนุกอยู่เชือกเดียว
ไหน อ๋อเป๊ปซี่นะ
อืม
อะไรพลายทองคำตาหยีแก้มยุยแล้วอะค่ะ แก้มยุยแล้วค่ะแม่แม่ตุมุตุมิมากค่ะ ห้าเดือนสาวแม่บอกช่องเรา
นี้จำควานจำช้างไม่ได้
ถ่ายให้เห็นมุมกว้างด้วยเด้อเหรอ
แต่หน้าลายก็คล้ายกันหมดนะคะ ลายก็คล้ายกันหมดนะคะ มันจะเป็นขวัญโดดเด่นมากจริงๆเราก็รักของเขาก็สวยค่ะเราก็ว่าของเราหล่อเขาก็ว่าของเขาธรรมดา โยกตรงจังหวะมาก โทรศัพท์เงินมาก่อน
อืม
โอ้วันนี้ฟองมา ของงาสวยใช่งาก็เป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ ดูโยกโยกเข้าจังหวะมากครับ งาหล่องาสวยนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้ำทิพย์นะคะ
ยืนอยู่เฉยๆก็ต้องโยกนะคะ
อ๋อ เอฟ ซี ตูรวมมาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ คุณไพรวันค่ะ
อ่ะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมติดตามในช่องของเราด้วยนะคะ ในช่องครอบครัวตัวกลม ครอบครัวช้างนะคะ ขอขอบคุณค่ะ